ข้อที่ 5 นะคะ จงแสดงว่าจุด A B C แล้วก็ D เนี่ยมันเป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่เราผ่านมา เราส่วนใหญ่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ปะ คราวนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูบ้าง น้องก็ต้อง รู้ว่าสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะมันมีคุณสมบัติอะไร อย่างสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างเนี้ย รูปแบบนี้คือสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ปะคะ แบบนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มันโดดเด่นคืออะไร สองรูปนี้เหมือนกันยังไง น้องคิดว่าสองรูปนี้เหมือนกันยังไงคะ คือสองรูปนี้มันเหมือนกันตรงที่ว่า มันจะมี สองด้านที่มันตรงข้ามกันอะ มันขนานกันแค่คู่เดียวก็พอ ใช่ไหม ถ้ามันขนานกันสองคู่ มันถึงจะเป็น ด้านขนานถูกปะ อันนี้คือ สี่เหลี่ยมคางหมู ส่วนอันนี้คือสี่เหลี่ยมด้านขนาน น้องก็ไปดูว่า ไอ้สี่จุดเนี้ยมันจะมี เส้นที่มันขนานกันคู่หนึ่งหรือเปล่า อย่างน้อยๆก็คือน้องต้องไปวาดรูปก่อนว่า เส้นไหนที่มันเราจะได้เส้นไหนที่มันขนานกัน คราวนี้พี่ก็วาดคร่าวๆไปนะกัน น้องก็วาดตามพี่ไปเลย A คือจุด-6แล้วก็6 A จะอยู่ประมาณจุดนี้ ส่วน B คือจุด6 6ใช่ไหมคะ C คือจุด12 0 6 7 8 9 10 11 12อันนี้คือ C ส่วน D คือจุด6แล้วก็-6ถ้าน้องลองลากดู น้องก็จะเห็นว่า มันจะมีเส้นอยู่สองเส้นที่มันดูจะขนานกันใช่ไหมคะ ก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ ถูกไหม เส้นนี้ กับเส้นนี้ เราก็ลองไปหาดูว่า ความชันของ AD นะมันคือเท่าไหร่ แล้วก็ความชันของ BC นะมันคือเท่าไหร่ ก็ลองหาดูค่ะ หาความชันของ AB พี่ก็จะเอาพิกัดของ B ลบพิกัดของ A ก็ได้เป็น6ลบ6ส่วนด้วย6ลบด้วยลบ6ข้างบนก็ได้เป็น0ใช่ป่ะ ข้างล่างเป็น12ซึ่งก็เท่ากับ0คือตัวเศษเป็น0น่ะได้ ตัวส่วนน่ะไม่ควรเป็น0คือถ้าเป็น0ก็แสดงว่ามันไม่มีความชัน ไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์ แต่ ความชันเป็น0ก็แสดงว่ามันขนานแกน x ใช่ป่ะ ขนานแกน x เพราะว่าพิกัดของ y มันเท่ากันก็คือ6กับ6เหมือนพี่จะหาผิดไหม เหมือนพี่ควรจะหา AD ไหม แต่พี่ไปหา AB แต่ไม่เป็นไรเราก็รู้ไว้ว่าAD นะมันคือ ความชันเท่ากับ0หรือว่าน้องอาจจะหาความชันทั้ง4เส้นเลยก็ได้ บางทีน้องอาจจะวาดรูปผิดใช่ปะ วาดรูปแล้วน้องคิดว่าอันนี้มันขนานกันทั้งที่มันไม่ขนานกัน ถ้าให้ดีให้ปลอดภัยก็คือหามันทุกเส้นเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะหา AD แล้วก็ BC แล้วก็จะมาหา DC ด้วยว่า มันความชันเท่าไหร่ เรากลับมาหา AD ดีกว่า ก็ได้เป็น พี่เอาพิกัดของ B ลบพิกัดของ A พิกัดของ D ลบพิกัดของ A ข้างบนก็จะเป็นลบ12ส่วนด้วย6ลบลบ6ก็เหมือนเป็น6บวก6ใช่ไหมคะลบลบเป็นบวกก็ได้เป็น12เท่ากับลบ1ได้ความชันของ AD นะมันคือลบ1เมื่อกี้ความชันเป็น0ใช่ปะแสดงว่ายังไงสองเส้นเนี้ยไม่ขนานกัน ก็ไปหาต่อพี่อยากรู้ความชันของ BC ความชันของ BC แบบนี้ น้องก็มาว่า หาความชัน BC เท่ากับเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ก็ได้เป็นพี่ก็เอาพิกัด b ลบด้วยพิกัด c 6ลบ0ส่วนด้วย10 6ลบ0ส่วนด้วย6ลบ12ก็ได้เป็น6ส่วนด้วยลบ6ก็ได้เท่ากับลบ1ได้ความชันเป็นลบ1ซึ่งมันก็เท่ากับความชันของ AD ใช่ป่ะ ก็ได้ว่าที่พิสูจน์คือความชันตรงเนี้ยมันเท่ากันแสดงว่า มันขนานกันแล้วมันเป็นด้านที่เป็นส่วนหนึ่งของคางหมู แน่นอนว่า พิสูจน์ได้ละว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะ แต่ว่าพี่อยากรู้อีกว่าความชันของ DC คืออะไรเผื่อว่ามันอาจจะไม่เป็นคางหมูก็ได้ถ้าสองอันนี้มันความชันมันเท่ากันมันก็จะกลายเป็นด้านขนานไป ก็ลองหาความชันของ DC ดูว่า เอ๊ะมันเท่ากับเท่าไหร่ พี่ก็จะเอา พิกัด C ลบพิกัด D 0 ลบด้วยลบ6แล้วก็12ลบด้วย6 ก็ได้เป็น6ส่วน6ก็เท่ากับ1ก็ได้ความชันของ DC คือ1ซึ่งมันไม่ได้เท่ากับความชันของ3เส้นเลยใช่ปะ น้องก็จะสรุปได้ว่า เนื่องจาก ความชันของ AD เท่ากับความชันของ BC แต่ ความชันของ AB ไม่เท่ากับความชันของ DC ทำให้ A สี่เหลี่ยม ABCD เป็นอะไรคะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง ตามที่โจทย์อยากได้ ก็พิสูจน์ได้ละว่ามันคือสี่เหลี่ยมคางหมู ไม่ยากเนาะ
วิธีการสะสมความรู้ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. เตรียมสมุดจดบันทึก
เฮ้ย
เฮ้ยเอาสมุดมาเร็ว
สมุดอยู่ไหนอะสมุด
นี่นี่นี่
สมุด
อยู่
นี่ไง
นี่เจอแล้ว
นี่อยู่นี่เจอแล้ว
3. ตั้งเวลาดูวิดีโอความรู้อย่างสม่ำเสมอ
กี่โมงดี
อืมสัก10 โมงถึงเที่ยงเลยไหมป้า
อืมอืม
กำลังดีเลย2 ชั่วโมง
4. ผ่อนคลาย
เฮ้ยกินกินกิน
อื
ไปกินกันดีกว่า
ม อร่อย
5. ชวนเพื่อนมาโหลดแอป Nestle School
อืมแอปนี้โหลดยัง
ไหน
โหลดแล้วโหลดแล้ว
น่าใช้มากเลย
อืมในเรื่องกูนะ
ใช่แอปสวยมากเลยอ่ะ
อืมกดตรงนี้ก่อนนะ
อืม อ๋ออ๋อโอเค
5 วิธีการสะสมความรู้อย่าลืมกลับไปทำกันนะคะ
บาย